ช่วงนี้ก็เวลา ประมาณ กี่โมงแล้วเนี่ย4 โมงนะครับผม ลมยังแรงอยู่เลยนะครับ เชือกเส้นน้อยๆ เนี่ยแค่นี้ครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับ กลัวขาด ก็ลองดูก่อนนะครับผมคืนนี้จะอยู่หรือจะไป ขาดไปแล้วดวงหนึ่งครับผม มีอยู่2 ดวงเนาะ อันเล็ก อันนี้ก็ ขนาด1.50 เมตรนะครับผม ใช้ ไม้ไผ่เหลา บางๆน้อยๆ ขนาด1.50 เมตรครับผม ไม่หนักครับตัวนี้เบาๆครับผม เปราะบางซะเหลือเกินนะครับผมสนูก็จะยาวประมาณ 1.6 เมตรนะครับผม